คือโรคหูดับเฉียบพลันนี่มันคือโรคอะไรแล้วมันมีสาเหตุจากอะไรอะครับ
ค่ะ
ค่ะโรคนี้ก็คือสาเหตุหลักๆก็คือระบบประสาทที่รับฟังเสียงอะค่ะมัน
อาจารย์
อืม
ทำงานลดลงอย่างฉับพลันค่ะ
อ้าวเหรอคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยนะคะ 90% คือไม่ทราบสาเหตุค่ะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ
ค่ะส่วน 10%เนี่ยเป็น มีสาเหตุมีต้นกำเนิดก็อาจจะเป็นกลุ่มโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
ครับ
มีเนื้องอกในบริเวณก้านสมอง
อ๋อ
ครับเนื้อ
นะคะ
ค่ะ
งอกด้วย
ใช่ค่ะเป็นไปได้ค่ะหรือว่ามีการใช้ยาที่มีพิษต่อ
ครับ
อืม
หูนะคะหรือที่อาจจะเคยได้ยินกันที่พบมากในไทยก็เป็นกลุ่มกินหมูดิบแล้วหูดับ
อืม ค่ะ
อื
อ๋
ม
นะคะ
อ
ส่วนของ 90% ที่
ค่ะ
ไม่มีสาเหตุนะคะก็
ครับ
คาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นเรื่องของติดเชื้อไวรัสหรือเปล่านะคะไวรัสใน
ครับ
อืม
หูชั้นในหรือว่าเป็นเรื่องหลอดเลือดอุดตัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะวัยเกี่ยวไหมคะอาจารย์
โหเรียกว่า
ช่วงวัยเนื่องจากว่าในเด็กๆเล็กๆเนี่ยค่ะ
วัย ค่ะ
เขาบอกเรายาก
อ๋อเด็กก็อาจจะเป็นได้แต่เด็กเขาก็จะบอกไม่ได
ค่ะแต่ว่าบอกเราไม่ได้นะคะ
้
ครับ
ก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่ที่มาหาหมอโรคนี้มีความ
ครับ
อืม
แปลกคือคนไข้จะรู้ก่อนหมอคือคนไข้ต้อง
เหรอคะ
อืม
ไม่ได้ยินละแล้วก็มาหาหมอเพราะฉะนั้นใน
ครับ
เออ
เด็กๆเนี่ยสื่อสารยากลำบากก็จะไม่ค่อยได้วินิจฉัยโรคนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับแล้วคือมันส่วนใหญ่มันเป็นหูดับข้างเดียวหรือว่าสองข้างอะครับ
อืม นั่นสิอาจารย์
ส่วนใหญ่เป็นสองข้างค่ะ
สอง
อืม
ไม่ใช่ค่ะส่วนใหญ่เป็นข้างเดียวค่ะ
คือหมายความว่าถ้า เป็นข้างเดียว
อ๋อส่วนใหญ่เป็นข้างเดียว
ค่ะส่วนใหญ่เป็นข้าง
เป็นข้างเดียว
ครับ
เดียวค่ะ
แล้วคำว่าเฉียบพลันหมายความว่าอยู่ๆไม่ได้ยินเลยหรือว่าคือเขาบอกว่าตื่นนอนมาไม่ได้ยินหรือในเวลา
ใช่ค่ะ
ครับ
ปกติที่ใช้ชีวิตประจำวันกลางวันอย่างเงี้ยอยู่ๆมันดับไปเลยมันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
นิยามของมันคือใน72ชั่วโมง ก็คือในช่วง 72 ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกได้ชัดเจนว่าได้ยิน
อืม
ครับ
เบาลง
ได้ยินเบาลง
โดยส่วนใหญ่คนไข้จะ
อ๋อ
สามารถบอกได้เลยว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่ เช่นทำกับข้าวอยู่แล้วก็เงียบลงเลย
อืม ครับ
กำลังรับประทานอาหารอยู่แล้วก็เงียบลงเลยแบบนี้ค่ะ
อื
คำว่าเงียบหมายความว่าไม่ได้ยินเลยหรือว่ายังมีแว่วๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ม
จริงๆแล้วเนี่ยการลดลงของการได้ยินนะคะมันมีตั้งแต่ลดลงนิดหน่อยจนกระทั่ง
ครับ ครับ
ดับไปเลยในข้างนั้นๆ
อื ม
อ๋อคือดับ
ค่ะ
ครับ
หมายความว่าไม่ได้ยินจนไม่ได้ยินไปเลย
ใช่เป็นหนวกเลยข้างนั้น
โอ้เป็นหู
ครับ
ค่ะ
หนวก
เราบางครั้งเราก็เหมือนจะเป็นไม่แน่ใจอย่างเงี้ยครับอาจารย์มันมีวิธีการทดสอบไหมครับว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดปกติจริงแล้วมันจะต้องมาโรงพยาบาลนะ
ค่ะ เออว่า ใช่
ก็
ครับ
ค่ะ
ที่จะบอกคนไข้บ่อยๆนะคะก็ให้ลองขยี
ขยี้ยังไงครับอาจารย์
้นิ้วเบาๆเนี่ยค่ะ
ขยี้นิ้วเหรอคะ
ข้างๆ
ที่ข้างหูใช่ค่ะ
ครับ
ว่าเอ๊ะได้ยินไหมทั้งสองข้างพอๆกันหรือเปล่า
ครับ คือการขยี้ใกล้ใกล้ๆหูเนี่ยเราควรจะได้ยินปกติเป็นยังไงอะครับ
อย่างนี้คุณผู้ชม
อ่าค่ะก็จะได้ยินเป็นเสียงเสียดสีกันเบาๆ
เสียงเสียดสีก็
เสียดสีกันเบาๆ
ค่ะ
คือเรายังได้ยินอยู่
ครับ
ใช่ค่ะ
อาจารย์แอร์ได้ยินไหมคะ
อืม ได้ยินอยู่นะครับ
อาจารย์ถอได้ยินเสียงพี่ไหมคะ
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อถ้าเกิดเราอยู่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยได้ยินเพราะว่า
<laughs> ค่
ครับ
เหมือนเนื้อกับเนื้อเสียดสีกันนะคะ
ะ
ครับ
ค่ะ
แต่พอมาใกล้ๆแปลกมากเลยเรา
ก็ยังได้ยิน
อ่า
จะได้ยินชัดเจน
ชัดเจน
ครับ
ค่ะ
อุ้ย
ครับ
อืม
ดีใจจังเลยเรายังไม่หูดับ
ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ
เออ ความสุขเล็กๆก็คือการทดสอบว่าเราหูดับไหม
ครับ ครับแต่ทีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นล่ะครับเราควรต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์
อืม ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะรีบพบแพทย์
ครับ
นะคะยิ่งเร็วยิ่งดีน
อืม
ครับ
ะคะโดยเฉพาะ 2สัปดาห์แรกเนี่ยโอกาสหายมันจะมีมากกว่าที่เราจะปล่อยไว้นะคะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ไม่ควรจะไปซื้อยาหยอดเองซื้อยากิน
ครับ
อืม
เอง